เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อได้ชมกันนะครับคันนี้ สภาพดีปียังใหม่ครับปี สองพันแปด กับราคาเพียง หกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง เป็นรถมือเดียวนะครับคันนี้รถมือเดียวเล่มเอกสารชุดโอนครบภาษีปีหน้าครับใช้กันยาวๆ เครื่องดีน้ำมันล้วนครับประหยัดมากๆครับสีสันสวยงามเดิมๆบางๆครับ ช่วงล่างดีแอร์เย็นพวงมาลัย power ดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับภายในสะอาดนะครับเกียร์ธรรมดามีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสให้ด้วยนะครับ ราคาแค่ หกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นครับรถปียังใหม่ครับสภาพยังใหม่ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับมีรถสวยๆถูกๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆตัวคลิปใหม่ๆครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คันนี้อยู่โซนเชียงใหม่ครับท่านใดหารถโซนนี้อยู่ก็ไปดูทดลองขับกันได้นะครับพิกัดดูรถอยู่เชียงใหม่เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับติดต่อนัดหมายกับเจ้าของก่อนออกเดินทางนะครับ ตอนนี้เราก็รีวิวดูกันรอบๆก่อนนะครับ นะครับถ้าท่านใดหารถโซนอื่นอยู่ก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับมีรถมาให้เลือกกันเป็นประจำทุกวันครับมี แทบทุกจังหวัดเลยนะครับ แล้วแต่ว่าวันไหนจะมีจังหวัดไหนราคาถูกๆนะครับ ของเครื่องเดิมๆเลยครับคันนี้ไม่มีรอยชนหนัก ภายในสะอาดครับ หน้าเดิมหลังเดิมสวยๆคุ้มๆครับคุ้มค่าคุ้มราคาสนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ